สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเมื่อนี้ระเบียบวาทะศิลป์ทำการแสดงอยู่ที่ ปราจีนบุรีนะคะ พี่น้องเมื่อคลิปตุ๊บตั๊บตอนนี้เป็นเวลาจากโมงค่ะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้สาวตุ๊บตั๊บกำลังถ่ายคลิปอยู่เป็นเวลาประมาณตี 4กว่าๆพี่น้องค่ะ พี่น้องเมื่อคลิปตอนนี้เป็นเวลาจากโมงพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาแน่พี่น้องค่ะมื่อนี้สิพาไปเบิ่งอีหยังฝากพี่น้องติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดเบิ่งให้ในเด้อพี่น้องเด้อ สิพาไปเบิงพระเอกโบพี่น้องคะ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้กางเต็นท์นะคะเพิ่นอยู่แบบอยู่ในโดมนะคะ แบบ outdoor นะคะไม่ได้แบบอยู่แบบ outdoor ค่ะ ลงสากมาละบา
เป็นตาไทยบ่นี่
จะนอนบ่เออดูดีดูดี
เอาล่ะเขาก็ลงมากำลังเป่าสูตรมันเปียก
พอสุด
ฮ้อนแห้งแหมชุดเปียก
ฮ้อนมื้อนี้ฮ้อน
ลงขึ้นมาจนได้เปียกชุดนั้น
มื้อนี้เอา
Happy birthday to you
นะ Happy birthday to you
ให้อะไรดีนะตอนเย็น
ตื่นเต้นจังเลยเอ้าไม่นอนหรอกวันนี้ <laughs> จะมารอตั้งแต่5 โมงเย็นเลย
อย่าว่าต่อแต่นอนกัน จมเห็นว่าจมบ่นอนง่วงนั่นนั่นมานี่อยู่
ง่วงง่วงตลอดเลยช่วงนี้ง่วงแบบ ก็จะคือตลกแห้งง่วง
บ่ต้องเอาแนวกินเนาะมื้อแลงเนาะ
โอเคค่ะ
เอาแนวใส่เนาะ
เอาแนวใส่
สไลด์ยาสีฟันสบู่
เออ โอเคเอา
ขันผงซักผ้า
จิ้มกระป๋อง ฮะ
ว่าเป็นตัวที่ส่องสิถึก
<laughs>
ขึ้นจากดิ
เบ้าหยอก นี่คือที่ไป เฮ้อ
ซ้ำเนี่ย
เออแต่ว่า
ตาบ
พอว่ากระชับได้เขาเล่นน้อยเดียว
บอกก็เห็นเธอซุมื้อได้ล่ะตาบเธอ
ฮะ
ชื่อได้เบิดล่ะเสียงผู้ใดมาจอแจจอแจอีหน้าบ้าน
เออ ไปเล่นตลกแทนข่อยไป
เอาอย่าล่าเด้อ เว้าได้เบิดเด้
<laughs> อย่าล่าเด้อพระเอกโบจะเล่นตลกแทนข่อยพี่น้อง
บ่ เรื่องเก่าเรื่องใหม่นี่เว้าคำตูเตาได้เบิดเลยเพราะว่าฟัง
อืม บ่เจ้าของจำได้บ่
ว่า
<laughs> จำได้แต่บทตลกนี่
อันบัดนี้มองแนวเพิ่นถ่ายลงอัน ในช่อง TikTok เพิ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ลงแต่สมัยแต่กี้เพิ่นเฮ็ดดีดี
เออ เออตะกี้เฮา
หุ่นก็บ่ได้เป็นจั่งซี้
ผู้น้อยเนาะเฮาก็พลิ้วเนาะ
เอวบางร่างกิ่ว เอวบางร่างกิ่วขยับว่าแม่นเลข8พู้น
อืม อืมซุมื้อนี้เฮาก็ ท่วมท้นเนาะ
อันเรื่องความรวยติ
อ้วนค่ะ
มันท่วมท้นเนาะ
จริงๆเลย
อันเราจะไปอั่นว่ากันมื้อแลงต้มไก่
โอเค
เล่นอยู่ไสมื้อแลง
ต้มไก่ต้ม
ชัยภูมิโอ๊ยกับมันเกิดใจอยู่บ้านเจ้าของตัวนี้
แม่นชัยภูมิแต่ว่าไกลอยู่
ติ
ปีกายนี้ยังบ้านเจ้าของเลยเกษตรสมบูรณ์เลยค่ะ
ติเอาคือดีแท้
ปีนี้ โซนในเมืองแน่ มื้อแลงเจอกันชัยภูมินะครับพี่น้อง
บำเหน็จณรงค์พี่น้องมื้อแลง
ฮะ
บำเหน็จณรงค์ซะดอก
อืมเดี๋ยวไปออกสากก่อนไปออกสากก่อน
เราจะไป โอเคๆจั่งว่ากัน
แวะมาทักทาย คนเบิ่งดีดีเด้
เบิ่งหยัง
เบิ่งคลิป
เออคลิปหยัง
ในบลูทูธ
ติ YouTube
เออ YouTube
โอ๊ยไปหาขึ้นฉากมาหาเล่นอยู่นี่